เคทุกคนกลับมา Roblox อีกแล้ว มันเป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้ววันนี้ผม จะมาทำเล่นให้สะใจเลยนะครับสำหรับคนดูแล้วก็ผมด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือผมจะ ทำทำอีกเกมหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ต้นปี ครบรอบหนึ่งปีปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมันก็ผ่านไปนานแล้วแหละ มันชื่อว่าเกมสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็ใครๆก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ด้วยนะ อูเปิดมาก็ซัดกัน กันเลยครับ เอาเลือกอันนี้ก่อน เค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  ได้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  จากนั้นเราก็ไปฆ่าคนนะครับ โอ้โหโห มัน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  อุ้ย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  อุ้ยกระเด็นไปไกลเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฆ่ามันเลยเพื่อน เฮ้ยคนนี้มันทำอะไร หลบอะไรหลบอะไร เอาให้สะใจไปเลย โอ้โห โอเค รุนแรงมาก โอเค จังหวะนี้ยังไม่ตาย เราจะฆ่ามันให้ตาย เรียบร้อยตาย โอเค เฮ้ยทำไม ภาพมันแบบเนี้ย ทำไมภาพผมมันกระตุก โหหิวอะไรนะ โอเคหนีไป ไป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 ต่อ ไปต่อ ไป ไปต่อ หนีเลยหนีแบบสะใจ เออ สะใจ สะใจยังสะใจยังทุกคน ปึ๊บเอ้ยสะใจ อุ้ย ความเข้าใจ ของนักล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาคีสังเกตเฮ้ยหาซีสังเกตเฮ้ย เอ้ยหลบดิ โอ้ย โอ้ยมันใส่ผมไม่หยุดเลย ไอหมอนี้มันใส่ผมไม่หยุดเลย ไปละ จะไปแล้วทุกคน โอเคครับ แล้วมันมีอีก ผมลืมบอก ผมจะเล่นทั้งสามแมปนะครับ โอ้ย อีกแมป หนึ่งที่น่าจะให้สะใจก็คือ หลบหลบหนีนะครับ แมปนี้เล่นเป็นประจำตั้งแต่รหัสเก่าเลย จนกว่าจะโดนแบนนะครับ คิดถึงรหัสเก่ามากเลยอะ เล่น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 เลย ถูกเขาวาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเนตบอดเนตบอดมาปัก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  โอเคโอเควิ่งชิดกำแพงไว้ ไว้เฮ้ยคนเต็ม เอาล่วง เร็วๆดีวิ่งเร็วๆดี วิ่งเร็วๆวิ่ง แบบสะใจเลยอันนี้แบบสะใจเลยนะ ถ้าไม่สัตมันจะไม่สะใจได้ไง โอเค มา เฮ้ยมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีสมิส บีท โอเคไม่น่าจะรอดว่ะ โหตายตายตาย อะตาย ตายวะ ตายวะ หุยช่วยชีวิตเราได้ มัน มันไม่เห็นเรานะครับ เอ็มมิสเตอร์บีนมันมาไหม มาละ ไปละไปละ ผมไปละ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเลยทุกคนวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งวิ่งเร็วๆเลยทุกคน ไอ้มิสเตอร์บีท คุยวิ่งเร็วๆ อุ้ยอุ้ย ผมคุณตาย ตายตอนไหนเนตบอทยังไม่ถึงตัวผมเลย เอาแบบ พี โอ วี เลยดีกว่า พี โอ วี เลย รอบเริ่มต้นนะครับเรารอบเริ่มต้นใน ครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดเกิดปีศาจนะครับ จุดเกิดพวกเน็ตบอลนะครับ ว่านั้นมันจะเกิดตรงไหนกันบ้างเอ้า ทำไมผมตายวะ เอ้า โอเค ขึ้นมา โอเคโอเคสองสองสองก่อน โอ้โห ไฟฉายโคตรมีประโยชน์ เปิดจะเปิดพิงไว้ทำไมเปลือง ไอ้โง่ เฮ้ย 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 โอ้ย โอเค ติงติดตงติดตกติดตักติดตกติดตกติดตก กลับ เฮ้ยตกตก มันไปไหนมันไปไหน เห็นแล้วเห็นแล้วมัน รู้แล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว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 วิ่งเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอเค ไอ้ป้า เอาเอาที่ตัน ที่หลบที่หลบเดดบอท ที่หลบเดดบอทนะครับ หลบเลยหลบ โอ้ยออกไม่ได้ เอาออกได้ ออกได้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคโอเค ไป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  ไปขึ้นหอกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลย อุ้ย ข้ามแมปตาย ไม่รอด โอ้ย อะไรของมันเนี่ย สามสิบเจ็ดแล้วผมรอดมาได้เวลานี้จนใกล้ที่จะจบเกมแล้ว มันยังมากระมันยังมาซวกไส้ผม ได้เลยอะ ทำไมเน็ตบอลในเกมนี้มันโหดจังวะ เล่นทั้งสามแมปแบบสะใจนะครับแมปนี้ก็เลยจะเล่นยาวหน่อยนะ โอเค เฮ้าตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหม อย่ามาห้าวครับ เฮ้ย เอ้า ไปไปไป วิ่ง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  วิ่ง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  ไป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 ขึ้นบ้าน ไม่มาไม่มา ได้ถูกล้มลง เกือบเกือบ ตาย โดนจับได้ ตายละ โอ้ตกแมป ตกแมป รถตรงรถนี้ได้ปะ เต็มเต็ม นกทวิตเตอร์ ช่วยด้วย ไปไปไป แบกแบกแบก แบกหยุด ชุบชุบชุบ ไป อุ้ย ตาย ว่าละ โอเคไปเล่นแมปต่อไปเลยครับ โอเค แมปต่อไปนะครับ ทุกคน มันชื่อว่าแมป เรือนจำ obby ครอบครัวหลบหนีคนแรก obby ตำรวจใจเกเร นั่นเองนะครับนะ เราก็เข้าไปเลยแมปนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกนะครับ เป็นแนวแหกคุกอำเภอ ศรีวิชัยเปล่า ก็ไม่รู้ โอเคขึ้นตรงนี้ใช่ไหม คล้ายๆกันเลยครับทุกคนเหมือนกับทุกคนที่เคยเล่นมาเลย ปึ๊บปึ๊บ มันต้องกดหลายๆครั้งไม่ใช่หรอแค่อันนี้แค่กดแค่หนึ่งครั้งเองนะ เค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  ไปไปไป กระโดดครับจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ นี่คืออะไรหรอ กระโดดแบบกระโดดกระโดดใช่ไหม โอเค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  โอเค ไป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  กระโดดลงไป โอเค แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็จบแล้วซึ่งมันสนุกแบบนี้เองบ๊ายบาย